สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับสวัสดี เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อย คนร้อยเอ็ดครับพี่น้องเพื่อได้เห็นคลิปนี้แล้ว อย่าลืมครับพี่น้องฝากกดติดตามให้หมอลำไก่น้อยน้ำครับ วันนี้เราอยู่ที่ บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องมาเบิง เขาพี่น้องเขาอีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้องว่าเป็นยังไง บรรยากาศตรงนี้ผมเคยพามาแล้วพี่น้องครับ เรามาวันนี้ ผมกลับมาบอกการบอกงานเราพี่เราน้องคือเก่าพี่น้อง ครับพี่น้อง บรรยากาศสบายๆนะครับ มาฝากบุญฝากงานพี่น้องนะครับ วันที่สองธันวานะครับพี่น้อง เราจะ เฮ็ดบุญวงนะครับพี่น้องครับแกน้อยจะทำบุญวง พร้อมกับนำไปถวายที่วัด สำนักสงฆ์ บ้านตะเนนนะครับพี่น้องครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศสบายๆครับแกน้อย เป็นคนหมักแบบแบบธรรมชาติครับพี่น้องครับ ฝากพี่ฝากน้องเขามาให้กำลังใจครับผู้ใดเห็นคลิปนี้เรา ขอให้ร่ำรวยเงินทองครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศบนทุ่งนาของเรา กันนั้นมาเบิ่งเขาครับเขาให้เพิ่นนำ เคยพามาแล้วครับเป็นยังไงโอ้น้ำเป็นจะมีปลาเนาะเบิ่งนะพี่น้อง เป็นจะมีปลาครับบรรยากาศดีหลายครับพี่น้องครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่ง โอ้เป็นปลาหลายไปเนี่ยฝนช่วงนี้ฝนเล็งครับพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าแล้ว กำลังเก็บเกี่ยวครับพี่น้องครับ ไปหลายท่านกำลังเก็บเกี่ยว เป็นยังไงกันพี่น้องโอ้บรรยากาศ ซื่นมื่น ซึ่งด้านหลังผมมันเป็นหน้าของไก่น้อยคือเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้อง เราจะไปดูหลังที่ยังนาที่ยังไม่เกี่ยวครับพี่น้องครับ กำลังสี สอดกำลังสีออกล่วงเงิน ผมมาเห็นปลาตรงนี้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศโอ้ซื่นมื่นครับ อยู่จังสี่เราสบายใจพี่น้อง นะครับ นี่ครับเมื่อเบิ่งตรงนี้เป็นปลาหลายพี่น้อง นะครับเป็นปลาหลายครับนี่คือธรรมชาติ ที่เราไม่ได้ตกแต่งเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้ คนละครับ เขาตรงนี้คือเกี่ยวแล้วนะครับของไก่น้อยนะครับ แต่ต่อมัน มันคือบ่เกี่ยว พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่ธรรมชาตินะครับ ผมจะพาเขามาเบิ้ง ตรงนี้บรรยากาศดีพี่น้อง ครับเบื้องหน้าเขาครับแต่งามด้วยครับพี่น้องครับได้เกี่ยวล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ ในบรรดาจุดๆนี้ผมเคยพามาแล้วนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ ครับบรรยากาศสวยงามครับอยู่ที่ทุ่งนานะครับ โอ้ ผู้ใดได้เห็นบรรยากาศนี้แล้วชื่นมื่นสบายหูสบายตาสบายใจพี่น้อง นะครับบรรยากาศดี ดีพี่น้องครับ นี่ครับ ชีวิตเท่ากับว่าต้องอีหยังรู้หลาหรอกพี่น้องซ้ำนี่กับพ่อแล้วครับ แค่หน่อยก็หน่อยก็มักแบบนี้แหละ อยู่สบายๆมีเสียงกาเว้าน้ำ อยู่แบบธรรมชาติพี่น้อง อยู่แบบ คือเฮาบ่ต้องอีหยังหลายพี่น้องตรงนี้ประมาณ หกไร่เจ็ดไร่นี่นะผมว่า บรรยากาศคือบ้านเฮาเลยนะครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นพื้นหน้าติดกันนะครับว่าเป็นของไก่น้อยนะครับของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ของเพิ่นนะครับพี่น้อง พื้นนาติดกันนะครับ บรรยากาศ ชิวๆนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องผู้ใดจะเห็นคลิปนี้แล้วครับขอให้ ร่ำรวยเงินทองอย่าลืมกดติดตามหมอลำไก่น้อยน้ำพี่น้องครับเพื่อมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังใจฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ ดูแล้วอย่าดูเฉยๆพี่น้องฝากกดติดตามให้ไก่น้อยด้วยนะครับ คลิปไก่น้อยเป็นคลิปบรรยากาศสบายๆทุ่งนาครับ ข้าวกำลังตั้งท้องครับพี่น้องครับกำลังตั้งท้องนะครับเดี๋ยวกะสิออกร่วงแล้วนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศสบายๆ เราอยู่ไก่น้อยนะครับ เบิ่งผมพี่น้องบรรยากาศสบายๆ ฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งครับเราอยู่บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องครับบรรยากาศสุดยอดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศสุดยอดจริงๆ ไก่น้อยเป็นคนมักธรรมชาติแบบนี้นะครับ อยู่กับเขากับหน้าอยู่กับบรรยากาศสบายๆพี่น้องครับ เราเข้าไปทำงานในเมืองนะครับพี่น้องครับ แดดแน่กับว่าเป็นยังครับพี่น้องครับถือว่าเราได้อยู่สบายๆครับ โอ้สุดยอดนะครับพี่น้องครับ ฝากเพื่อนเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามให้ไก่น้อยด้วยนะครับ เราอยู่บรรยากาศทุ่งนาของเราอืม ทุ่งนาเพิ่นมันเป็นทุ่งนาผมพี่น้อง ไม่ใช่ทุ่งนาของไก่น้อยนะครับ เป็นพื้นนาเตียงของไก่น้อยเกี่ยวไปแล้วครับพี่น้องเกี่ยวไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมเป็นคนมักธรรมชาติพี่น้องมักอยู่ง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายอยู่สบายๆพี่น้องครับ โอ้ของผมก็ถือว่าไกลนะครับพี่น้องครับครับเป็นกองหน้าพี่น้องโอ้ อุดมสมบูรณ์พี่น้องครับเนาะ ครับอยู่ที่บ้านไก่น้อยนะครับพี่น้องครับ อือครับ อยู่ที่บ้านไก่น้อยอยู่ที่ทุ่งนาครับ กำแพงตรงนั้นนะผมบ่ทราบว่า เป็นทีหรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับพี่น้องครับกำแพงตรงนั้นครับพี่น้องครับ เคยก็หน่อยบ่เคยมานะครับ ผมบ่ทราบนะครับพี่น้องว่าเป็นอีหยัง นะครับ บรรยากาศอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยครับ ชื่นมื่นครับ ดูแล้วไม่ได้มีอะไรมากมายพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องเห็นแล้วไม่ให้กำลังใจพี่น้อง ฝากให้กำลังใจมาล่ำไก่น้อยนำเด้อครับผม ฝากให้กำลังใจมาล่ำไก่น้อยนำครับ ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์พุ่นครับนั่นจะเป็นเจ้าของนาเพิ่นพุ่น ลองให้ดูครับ นะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นเจ้าของที่เขาครับเจ้าของนาเพิ่นพี่น้อง ของนาเพิ่นกำลัง ดูแลนาเพิ่นจะพี่น้องครับเอา ฝากพี่ฝากน้องเขามาให้กำลังใจนะครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็จะเบิ่งซื่อๆได้พี่น้องเด้อครับ ดูคลิปนี้แล้วอย่าดูซื่อๆพี่น้องครับ ฝากเขามากดติดตาม เขาฝากเขามากด ซับสไครบ์ให้หมอลำไก่น้อยนำเด้อครับผม ฝากพี่ฝากน้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยไก่น้อยเนี่ยนำคลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องว่าสิเป็นอยู่ทางต่างประเทศก็สร้างอยู่ที่เมืองไทยก็สร้างนะครับพี่น้อง ทั่วโลกครับพี่น้องครับเพราะว่าคลิปมันไปทั่วโลกนะครับ ไก่น้อยขอบคุณขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องครับผมสัญญาตอบทุกคอมเมนต์ครับพี่น้องครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง ให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคนที่อยู่ในเมืองนอกก็ขอให้รวยๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณครับ